เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ
พ่อไปตัดผม
FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
พ่อไปตัดผม
อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ย่านกทุกท่านค่ะ
แล้วตัดผมกันได้ยังเนี่ยมังกรตัดได้แล้วเนี่ย
ขอกราบสวัสดีนะคะขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ
ตัดผมได้แล้วเนี่ย
วันนี้ก็มารับพลังบวกกับหลานเต้าแฝดก่อนนะคะ ก่อนไปทำงานกันค่ะ FC
เกลผมมัน
มาดูความน่ารักนะคะ ความน่าเป็นน่าทะเลนของเจ้ามังกรมิเกลกันค่ะ
เดี๋ยวได้หัดกินข้าว
กินข้าวเองอะนะเขากินข้าวมือนะ
หัดกินข้าวเอง
มอง ไม่เห็นมีอะไรเลยย่าทำอะไรเนี่ยข้าวก็ไม่มีในมือ
ข้าวเม็ดกันแล้ว อย่างปลาทูอย่างเงี้ย
กินดีไหม อ๋อแสดงว่าก็หอมปลาทูแล้ว
ข้าวเหลวชักไม่ค่อยเอากันเลย ไปหาปู่ไป ขึ้นไป ขึ้นไป อย่างลึก
คนนี้ปีนย่า อุ้ยเอาเกาะย่าไปเร็วเกาะย่าไปกัน
เรียกปู่ดิเรียกปู่
ย่า
อย่าเดี๋ยว ย่านกเดี๋ยวขอ
ปู่เรียกปู่ดิปู่ครับ ย่า
ย่าก่อน
ตักจิ้งจักตักจิ้งจักจิ้งจักจิ้งจักจับมือกัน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  เอา มังกรฮัลโหลได้ยังฮัลโหล ฮัลโหลครับ มังกรครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลมังกรครับ สวัสดีค่ะ มิเกลสวัสดีค่ะ ยังลูก สวัสดีค่ะปล่อยมือนะปู่ปล่อยสองมือเลยเลย เอาว้าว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  แก้วว้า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 ว อามังกรว้าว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  สวัสดีค่ะ ว้าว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 ปล่อยสองมือนะปู่ เผลอปล่อยสองมือแล้ว ว้าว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 สวัสดีค่ะ เอาตามพี่ไปแล้ว โอ้ เฮ้ย ว่าไง ว่าไง อย่าตีหัวพี่สิคะ เอาแล้ว เกาะพี่ขึ้น หัวแล้ว จะเกาะพี่ให้ลุกขึ้นเหรอ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอายังไง เกาะพี่ลุกไม่ได้ไปเกาะผนังแล้ว ไม่ อะปะอะปะปะปะอะปะปะปะ อะปะปะปะอะปะปะปะ อะอีมังกรอะอี เกมก่อนไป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  ไปไป ไปไป ไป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  ไปไป ไปไปไป ไปไปอ่ะมิเกลเกาะทางนี้ลูกมาเกาะตรงนี้ อ่ะมิเกลมา หนึ่งสองสาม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  อ่ะเกาะเกลเกาะนี่ อ่ะมาเกาะ ไป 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 ไป
ไปจะให้ย่าอุ้ม
ไป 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 ไปให้อุ้มมาไปให้เกาะรถมา ไป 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 ปูปู ปูปู ไป อ่ะเข็นรถมาสิไป ไป ไป ไปเข็นไปหาปูปู ไป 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆสิ ยืนไป ไป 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 ไป
เก่งมากเธอยืนนานแล
นั่นเขายืนปล่อยมือ ไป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  ไปไปไป เก่งมาก อวด เข็นไม่ได้อวด ขึ้นลงขึ้นลง เก่งมาก เก่งมาก ตบยุงที่ตบยุง ตบยุง ตบยุง บี้ยุงบี้ยุงบี้ยุง ไหนปู่อยู่ไหนอะปู่อะ ปู่อยู่ไหนคะ ปู่อยู่ไหน จ้า ทำไงอะ ฮัลโหล อะไรอะ ไปไหนอะ ถามปู่ดิ ปู่ ปู่คะ ปู่ สวัสดีค่ะปู่สวัสดีค่ะปู่ สวัสดีค่ะปู่ ลงดีกว่ามั้งเราอะเราสูงไป ไม่ยอมไม่ยอมหนูจะขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยอ่ะเอาเลย อ่ะเชิญค่ะ เชิญขึ้นเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ มุมโปรดเขามุมเนี้ย ย่าย่า ย่า โหมือเดียวด้วยนะเนี่ยดูเนี่ยยืนมือเดียวอีก อะไร นู่นบอกปู่เปิดให้หน่อยบอกปู่ค่ะ บอกปู่สิคะ เขาเล่นกัน เขาเล่นอะไร ฮะอะไรอ่ะ เจ๊ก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 นะ ดูสิยืนปล่อยมือเดียวน่า ตัว เอ๊ะ ฮะ บอกอะไรปู่อ่ะ เล่าอะไรให้ปู่ฟัง เล่าอะไรให้ปู่ฟัง ปู่ หาทางขึ้น อี อี จะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้ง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 จะจิ้งจะ อะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้อ่ะอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะขึ้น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  อ่ะ ขึ้นไปหาปู่อ่ะขึ้นเลยขึ้นได้แล้วค่ะเชิญ เชิญเลยค่ะ ขึ้นไปค่ะ อะไรคะ ทำไมลูกพี่มังกรเขาเล่นสนุก หนูไม่สนุกเหรอคะ ฟ้องปู่เลยบอกปู่เลย ปู่จะไปไหนบอกปู่เลยค่ะ บอกปู่เลย จะไปไหนคะ บอกปู่เลยค่ะจะไปไหน บอกปู่เลยค่ะจะไปไหนอ่ะ หาปู่ได้แล้วเหรอ หาปู่ได้แล้ว อ้าวนี่ติดอะไรแล้วเนี่ย อุ๊ยหนีบเท้า ฮัลโหลมิเกลเหรอคะ มิเกลเหรอ
ต่อขาไปเร็ว
นั่น ต่อขาเหยียบขึ้นรถต่อขึ้นไปได้เลย หาปู่ เล่นอยู่กับปู่แหละ อะไรอ่ะ ฮะ ไปไหนเหรอคะ ไหนเหรอคะ จะไปไหนคะ ไปไหนอ่ะ <laughs> ก็อยากคุย พูด แม่เมย์พ่อเหน่งไปไหนอะแม่เมย์อะ แม่เมย์ ฮะไหนไหนไหนเล่าสิไหนเล่าให้ปู่ฟังแม่เมย์ แม่เมย์ไปไหนแม่เมย์ แม่เมย์ไปไหนคะ
พาพ่อไปตัดผมค่ะ
แม่เมย์ไปไหนคะ แม่เมย์ แม่เมย์
ต้องออกกันไปทีละคน <laughs> ให้ตาม
ต้องแอบซ่อนไป อะไร เห็นเงาตัวเองเหรอ
เอาไหนเอานี้เหรอ
ย่าจะไปงานขาวดำวัดธรรมจักรค่ะ
เออออกไม่ได้
กำลังอยากคุย โอ้ยอีกคนนึง จะปูแต่กระด้ง เข็นมาเกลเข็นมาให้ย่า บื้นดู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 นบื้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 น ดูนดูนดูน ดูนดูนบื้นเข็นมาเข็นมา เข็นมา ดุ้ม เก่งมากเก่งมาก หนึ่งสองสาม ไหนหนึ่งสองสามไม่ดังเลยหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ยังไงอ่ะหนึ่งสองสาม ดู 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 จุ้ม ไปไหนอีกนะคะ ฮะ โอ้ยอย่าขึ้นเลยบนนู้นน่ะมันสูงค่ะ มันสูง จะขึ้นโน่นดูนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ดู โอ้จะปีนขึ้นโหน ดู หัวโขก จะปีน ขึ้นให้ได้ จะไปไหนคะ จะไปไหน ไปไหนอะ
ไว้
ไวมากจุ๊บจับจุ๊บจับ
เดี๋ยวโอ๊ย
อ่ะอยู่มา รุนรุนรุน รุนรุนรุน เอา เอานี้เอาคันนี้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  รุนยา 1 2 3อันนี้1 2 3 1 2 3ตอนกดสิลูก1 2 3เนี่ย1 2 3อ่ะมังกรกด1 2 3 1 2 3กดแต่ไม่ดัง อันนี้เจ็บ เนี่ย อ้าว
มาแล้วยา
มายังไงเนี่ย ยานู่นยานู่น ยาไม่สนใจ
โอ้ ย่าไปไม่บอกเหรอ
ยาไม่สนใจ
ย่าไปไม่บอกเหรอ
บ่นบ่นอ่ะแม่แม่ อ่ะไปหายาแห้ง หาย บ่นบ่น บ่น ยาแห้งยาแห้งไม่สนใจบ่น
ถึงแย่เลย ถึงแย่เลย
ค่ะ FC ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ที่น่ารักของย่านกทั่วโลกเลยนะคะที่กรุณากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง
แค่นั้นแหละให้อุ้ม หิวนมป่ะ หิวหรือง่วงนอนไหมเนี่ย
กดให้กำลังใจแล้วก็ให้พรอันเป็นมงคลกับย่านกแล้วก็หลานๆทุกคนเลยนะคะ
เอา
ก็ขอพรอันเป็นมงคลที่ FC ของย่านกทั่วโลกให้มานั้นก็ ย้อนกลับไปหา FC ทุกท่านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็แข็งแรงกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกที่น่ารักทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ไป ไปไปไป
เราพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะกราบสวัสดีค่ะ
ไปไหนไปไหนคะชี้สิ
บ๊ายบายนะคะ
ไปไหน ไปไปไป